วันนี้เราจะมาเล่น ZooRacers กันนะครับ Game สัตว์น้อยน่ารักขับรถไล่ยิงสุดมันนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันครับ มาครับ มาเล่นครับตาแรก ครับเข้า Game ตาแรกมาแล้ว มาแล้ว ไป เก็บเหรียญครับ เก็บเหรียญ เอา <laughs> ผล อึ๊บอื้อ นี่นี่นี่ โอ้ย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  นะครับเชื่อมเริ่มแต่เรายิงกันไม่ได้ฮะ ช่วงเวลาสันติ อืมมันมันมัน เก็บครับเก็บ เก็บเยอะๆเก็บเยอะๆตุน เราต้องเอาเหรียญ Thunderbolt ที่มาไว้สำหรับไปซื้อ perk ครับ เพื่ออนาคต ของความรุนแรงของรถเรา อืม เหมือนยิงเหมือนขับกันสองคนหรือเปล่าเนาะ ชึบชึบ เอาแบบอีทอาร์ตอีทอาร์ต เอียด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  เลือดเต็มเราก็เก็บครับเก็บให้หมดเอาเอาเอา ต้นไม้ก็อยู่ดีๆ อืม ใช่ใช่ สงสัยคนหนึ่งหลุดแน่เลย ไปครับ เก็บหนึ่ง ได้อาวุธอะไรเนาะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ้ย ผมชอบเป็นปืนน้ำแข็งมากนะ ไอ้ missile น้ำแข็งอะ แค่เขาเดินไม่ออกแล้วเราก็วิ่งอ้อมหลังเขาเรื่อยๆอะ เป็นแท็กติกที่ผมชอบมาก ไปเลย ไปอีก อยากได้พลาสมาครับตอนนี้ เราไม่จำเป็นต้องไปบวกเขาตอนนี้ฮะ เพราะเราอยู่อันดับหนึ่งเนาะ เราได้เปรียบอยู่ เราเลยไม่ไปบวก ได้พลาสมา ดีใจ เนี่ยเราวิ่งอ้อมตูดเขา เรียบร้อยครับ อึ๊บ เขามาเกิดใกล้เราอีก อาวุธนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไอ้หมึกเนี่ย คือถ้ามันจะดีนะ ถ้าเป้ามันพอโดนหมึกแล้ว ถ้าเป้ามันไม่ล็อก auto มันจะเป็นอาวุธที่ดีนะ แต่มันก็แค่บัง แต่เป้ามันก็ล็อกให้อยู่ดี มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ แค่ขับรถยากนิดนึงเฉยๆเอออึ๊บอึ๊บ ไปครับ เรายังไม่บวกครับ เขาอยากได้เหรียญเรา แม่น อย่างที่บอกครับ มันยังเป็นต้องสู้ครับ เพราะเราเหรียญเยอะกว่า ไปครับ เขาตามเราไม่ทันครับ เราก็ วิ่งวนจนกว่าจะได้เลือด ให้เขาไป ให้เขาไป เรามาเอาอันนี้ ปิ้ว อ้าว อยู่ไหนเนี่ย เอ้ย หาไม่เจอ เอ้ย โคตรเอา อึ๊บ อ๋อ ไปครับ ลุยต่อ จะมีกล่องให้เก็บเหรียญ Thunderbolt กับเหรียญซูอีกเปล่า โอ้โห เก็บไม่ทัน ได้คิว ได้คิวแต่เก็บไม่ทันนะ โอ้โห ได้ห้าสิบเจ็ดซู ได้ยี่สิบสี่ Thunderbolt แจ่มเลย ไปครับ ลุยต่อครับเรา นะครับ ตาที่สอง เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อมครับ ไปครับ โอ้โห เกิดอยู่ห่างไกลความเจริญ ความเจริญที่เหรียญจะตกลงมา อยู่สักไกลอยู่คนเดียวเลย ไม่เป็นไร เอากล่องนี้ก่อนก็ได้วะ เกิดสักไกลเลย เออ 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 เกิดการแย่งกัน เฮ้ย เราได้ เราได้ <laughs> ไปแล้วจ้า อยู่ทำไม โอ้ย ได้ถัง บ่ได้อยากได้เลย จะให้มาเราก็เอาอะเนาะ อย่าเรื่องเยอะเลยเรา ดีกว่าไม่มีอาวุธใช้ ถังนี้ก็คือเอาไปปล่อยลงพื้นนะเพื่อนๆ แล้วถ้าใครไปเหยียบมันจะแบบว่าเลี้ยวเองแล้ววิ่งได้ช้าๆ เหมือนเหยียบรถล้อเหยียบน้ำมันอะ อารมณ์นั้นเลย เราวิ่งไปทางนู้นไปทางนู้น ลอดใต้กระดูก กระดูกคุณไดโนเสาร์ กระดูกใหญ่จุงเบย เขาปะทะ เขาปะทะกันแล้ว อันดับหนึ่งอันดับสองเขาปะทะ เราวิ่งเก็บเหรียญชิวๆกัน โอ้ย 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 อืม มีการปะทะ มีการปะทะ ไปตรงนั้นไม่ทันนะ อึ๊บ ไปครับ ไปครับ ไปกล่องนู้น กล่องที่ไม่มีใครสนใจ ปึ๊บ เยี่ยม เอาอาวุธพิเศษเราเก็บได้ชิ้นเดียวเนาะ ผมก็ต้องใช้ไอ้ถังนั้นทิ้งไปเลย อันนี้ดีกว่าเยอะ แวะเก็บ Thunderbolt จอด จอด เรา เรา เราเรียกว่าจอด What ไปครับ ปึ๊บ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  อุ้ยเลือดไม่ลดเลยเรา อุ้ยใครวิ่งผ่าน ผ่านยังไว ปึ๊บ หืม กลางโล่ทันพอดี เอ้ย ยืด อืด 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 เหยียบครับ เหยียบแท่นสปีดเพิ่มความเร็ว อ้าว เหยียบไม่โดนเฉย ได้อยู่ครับ Thunderbolt กับเหรียญสู้ เฮ้ย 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 อุ๊ย หืม อื้อหือ ไปครับ เออ เขาตามมาคิวเราต่อ เลือดวะ เลือดวะ เฮ้ย ไอเขาไม่มาคิวเราเขาไปละ ไม่ได้เลือด อันนี้ก็ดีเพื่อน ไอ้ลูกไฟฟ้า ยิงแล้ว energy เขาหมด เขาจะกางโล่แล้วยิงปืน energy ไม่ได้ ไอ้ปืนเลย ปืนกลอะไรเงี้ย เขาจะยิงไม่ออก ดีอยู่อันนี้ อันนี้อะไร โอ้ แต่อันนี้ดีกว่า ผมชอบอันนี้มากกว่า ตัวโหดเลย เอาไว้หนีได้ด้วย อยากได้เลือด ไม่ก็พลาสมา แต่อยากได้พลาสมาก่อน ไม่เอา ไม่เอา ไปเฉยๆ เม่นเม่นเม่น เออ สบายใจได้สะพัดสมู วิววิววิว ปั๊บปั๊บ ด้วยความที่เราเป็นที่หนึ่งนะครับ เรายังไม่ต้องรีบปะทะ ครับไอ้ครับ จังหวะนี้หนีแล้วครับ หนีแล้ว อุ้ย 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 เหรียญผมตกตึมเลย ไหน อยู่ไหน เมื่อกี้ไปดูบนนี้แมปด้วย แถวนี้ปะวะ อุตส่าห์เหรียญเยอะ นั่นไง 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 หมาอู เออ ฆ่าให้หมด ยิงกันมั่วอุตลุด หนุกเลย เอ่อ วันนี้ก็เล่นไปสี่ตาเนาะ ตาสามสี่ตาเนาะ ผมคงเล่นต่อแหละครับ แต่วันนี้คงขอปิดคลิปเท่านี้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะเพื่อนๆเนาะ ยังไงถ้าชอบการขับไล่ยิงสุดน่ารักของสัตว์ตัวน้อยๆ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับช่อง All Play Studio ด้วยนะครับ สวัสดีครับ